สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำในส่วนของคาร์บอนยีสต์ให้กับตู้ไม้น้ำใบนี้กันนะครับ โดยเราจะมาทำเป็นคลิปรีวิวในส่วนของตัวนี่เลย ชุดฝาของทางร้านนะครับ เป็นชุดฝาคาร์บอนยีสต์แบบง่ายๆนะครับ ฝาเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับว่าภายในจะมีอุปกรณ์อะไรแล้วนอกจากชุดฝาที่เราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มก็คือนี่นะครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมก็ถอดล้างถอดคอขวดออกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับกรวยเอาไว้เทใส่พวกน้ำตาลแล้วก็ยีสต์นะครับ พวกน้ำนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ว่าภายในชุดจะมีอะไรบ้างนะครับ
ชุดนี้จะเป็นชุดที่พร้อมใช้นะครับสำหรับครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็ที่เห็นนี่ครับชุดฝานะครับ ชุดฝา ในชุดฝาจะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะกันลมย้อนนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือเราต้องกดจุกสีขาวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะดึงสายออกมา สายตัวนี้จะเป็นสายที่เราจะทำมาเพื่อที่ให้เอาไปตัดต่อให้เข้ากับตู้ได้นะครับ ผมเนี่ยครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นชุดหัวกระจาย ซี โอ ทู นะครับ หรือหัวดริปนะครับ จะเป็นแบบเซรามิกแท่งนะครับ ซึ่งจะกระจายได้ดีกว่าแบบแก้วที่ใช้กันทั่วไปนะครับผม แล้วก็นี่เป็นตัวนับฟองนะครับครับผม ตัวนับฟองนะครับ ผมใช้ใส่น้ำเกลือนะครับ ในชุดของเรานะ จะเป็นในส่วนของตัวชุดทำคาร์บอนยีสต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีเกลือนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใช้กับตัวนับฟองนี้นะครับ
แล้วก็จะมี น้ำตาลทรายแดงตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นอาหารสำหรับยีสต์ตัวนี้นะครับผม
ก่อน เดี๋ยวเราจะมาประกอบในส่วนของตัวหัวกระจายคาร์บอนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องวัด ความยาวของ ขอบตู้นะครับ ผมแล้วเราก็จะนำหัวคาร์บอนมาประกอบ หัวกระจายคาร์บอนมาประกอบในลักษณะนี้นะครับ ผมในส่วนของตู้ที่ผมทำอยู่ผมก็วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหัวกระจายคาร์บอนนะครับ ต่อเสียบด้วยตัว L นะครับ แล้วก็โค้งมาที่ตัว U ไว้เกาะขอบตู้นะครับ ผมนี่นะฮะนี่คือในส่วนของหัวดริปนะครับ ผม ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวน้ำฟอง น้ำฟองในในนี้เราคือเราจะเติมน้ำเข้าไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ผมแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกันหน้าตู้นะครับ ผม
ก็หลังจากประกอบหัวดริปเสร็จแล้วเราก็จะมาติดตั้งที่ตู้นะครับ ก็จะคร่าวๆเราจะติดตั้งประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนับฟองตัวนี้นะครับ เราก็จะติดตั้งอย่างนี้ โดยปกติ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่น้ำเข้าไปในตัวนับฟองก่อนนะครับผม
หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปในน้ำฟองแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่เกลือลงไปนะครับ ผมเข้าไปข้างในเพื่อจะใช้แทนน้ำเกลือนะครับ ผมก็สามารถใส่ลงไปได้ สามถึงสี่ก้อนได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรานำไปประกอบกับตัวชุดหัวดริปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สายฝั่งนี้นะครับ ที่เราเชื่อมไว้ก็จะนำมาใส่กับฝา ฝาคาร์บอนยีสต์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่ ก็เป็นอันเสร็จวิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมคาร์บอนยีสต์กันนะครับ กะเนื่องจากการทำคาร์บอนยีสต์เราจะไม่สามารถ ปรับความแรงได้นะครับ เราก็จะกะเอาในการผสมแต่ละรอบว่าตู้ของแต่ละท่าน เหมาะกับการใช้ยีสต์ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ก็โดยทั่วไปผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหลังจากเสร็จแล้วนะครับทำการเขย่านะครับผม นะครับเขย่าขวดนะครับ โดยถ้าใครยังมีฝาอยู่เราก็ใช้ฝาปิดแล้วก็เขย่าเขย่าเช็คได้เลยนะครับ
แล้วนะครับ หลังจากที่เขย่าสองครั้งแล้ว เราก็ทำการประกอบฝานะครับ ประกอบชุดฝาหมุนเข้าไปเลยนะครับ ขวดก็ยังจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ บีบได้นะครับ เดี๋ยวรอยีสต์ทำปฏิกิริยานะครับ ก็จากที่เคยทำก็รอประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเราอยากให้เร่งขึ้นมาเร็วๆเราก็เขย่าขวดช่วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมารอดูอีกทีหนึ่งตอนเขาเกิดฟองทำปฏิกิริยาแล้วก็ออกที่นับฟองนะครับผม
ครับผมหลังจากที่ทิ้งไว้นะครับ ก็เขย่า อย่างที่บอกแต่ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเราทำที่อากาศร้อนประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็เห็นฟองออกแล้วนะครับ แต่พอเป็นอากาศเย็นยีสต์ทำงานค่อนข้างช้านะครับ ถ้าไม่ต้มเอานะครับ ก็จะทำให้ใช้เวลานานนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มออกอย่างนี้นะฮะ คาร์บอนเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าน้ำฟองก็ยังไม่ได้ขึ้นมากนะครับ ก็ต้องรอให้ยีสต์ทำงานอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆดันขึ้นไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังเริ่มทำคาร์บอนยีสต์นะครับ มันจะมีหลายๆปัจจัยที่ส่งผลให้ยีสต์ออกมากออกน้อยออกเร็วด้วยนะครับ ผมก็ ยังไงก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามหรือทักสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นการทำยีสต์ที่แบบง่ายๆนะครับ ผมขอบคุณครับ